ใครครับ
เรียนเชิญทางด้านของโค้ชบอมนะครับโค้ชบอมมอบรางวัลเลยครับโค้ชบอมครับโค้ชบอมมอบรางวัลเลยครับโค้ชบอมครับโค้ชบอมครับโค้ชบอมมอบรางวัลเลยครับโค้ชบอมมอบรางวัลเลยครับ
Google อยู่แถวนี้แหละครับ หัวหน้ากำลังวิ่งมาครับ
และมอบลูกบอลด้วยนะครับโค้ชบอมครับ เราจะได้เรียนเชิญนะครับว่าเราจะเข้าสู่บอลคู่ชิงชนะเลิศวันนี้ทีมชนะเลิศฟุตบอลเจ็ดคนหนองเล็งทรายยุทธครั้งที่หนึ่งรุ่นสิบปี ได้แก่ทีมหนองเล็งทรายเอฟซีอ่าหนองเล็งทรายเอฟซีนะฮะโอ้โหวันนี้นี่ฉลองกันทั้งหมู่บ้านเลยครับวันนี้ครับอื้อหือเกมนี้นี่วัดใจเลยครับตอนนี้หนองเล็งทรายเอฟซีเก็บภาพทับใจไว้เลยครับวันนี้ครับ
ทำ
เป็นแชมป์รายการฟุตบอล10 ปี
ชวนเพื่อนๆเข้าไปถ่ายรูปด้วย
ลูกฟุตบอลในถ้วยเกียรติยศครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับหนองเล็งทรายเอฟซีรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอถ่ายรูปกับเพื่อนๆด้วย
10 ปีการแข่งขันบอลเยาวชนเอาละครับวันนี้ยุทธขับนะครับหนองสัตว์ขับครั้งที่หนึ่งครับหนองเล็งทรายเอฟซ
โอเคอ่ะเข้าไปเลย ไปไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆหน่อย น้องในทราย เร็ว
ี
อ่ะ เข้าไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆหน่อยเร็ว มิน
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะครับอีกแป๊บหนึ่งครับใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที
น้องในทรายทั้งหมดถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเร็ว เร็วใช้เวลาเร็วๆเดี๋ยวเขาจะแข่งแล้ว
เราหนึ่งนาทีมานี้หนึ่งนาทีครับอ่าน้องลิซ่าครับเตรียมความพร้อมครับเตรียมความพร้อมครับ
เร็ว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 
ลำดับต่อไปนี้เราจะเข้าสู่การชิงชนะเลิศเลยนะครับโอ้โหว่ากันว่า
ฮะ แข่งก่อนเนาะ อันนี้ครับหรือยังนี่ โอเคครับผมครับ
ฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ
โอเคบายอ่า โอเค ขอบคุณมากครับ
เอาละครับเกมนี้
ไปเดี๋ยว ไปหาแม่ดาวหน่อย
เอาละครับขอเคลียร์พื้นที่ครับฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศนะครับ เราจะขอเคลียร์พื้นที่
ตามพวกเราออกมาข้างนอกเลย
ให้ช้างแก้วครับ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตตรงนี้
โอเค กลับได้เลย
โอ้
กลับได้เลยไป
เรายังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับเรายังเหลืออีกหนึ่งคู่
โอเค ไปเรากลับได้เลย
เรายังเหลืออีกหนึ่งคู่ เรายังเหลืออีกหนึ่งคู่
ขอบคุณครับ มากลับได้เลยมาพวกเรามามานี่ก่อนเร็ว อ่าหนองเล็งซ้ายออกมาทั้งหมดเลย
เฮ้ยน้องชาย